ตกใจหมดปลาติดเบ็ดที่คลองส่งน้ำรีบตัดสายทิ้งกลัวโดนกัดแนะเพื่อนนักตกปลาให้ระวังอันตรายเหมือนกันเผยเป็นปลาหายากผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ข้อความลงในกลุ่มชมรมตกปลาคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ สมุทรปราการโดยเป็นภาพปลาชนิดหนึ่งพร้อมเขียนข้อความระบุว่าตกใจหมดช่วงเช้าครับคลองส่งน้ำอันตรายเหมือนกันนะเนี้ยระวังระวังกันด้วยนะครับ ต่อมาผู้โพสต์เข้าไปพิมพ์ข้อความต่อว่าปลาดังกล่าวคือปลาอัลลิเกเตอร์ และเนื่องจากไปคนเดียวกลัวจะโดนกัดเลยต้องตัดสายทิ้งทั้งนี้สำหรับปลาอัลลิเกเตอร์หรือปลาจระเข้เป็นปลากินเนื้อน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปลากาหลงเหลือเฉพาะภาคใต้ของสหรัฐอเมริกาและถูกอนุรักษ์ปลาอัลลิเกเตอร์เป็นปลาที่นิยมตกเป็นเกมกีฬาโดยมักตกได้ในช่วงพลบค่ำก่อนพระอาทิตย์จะตกโดยใช้เหยื่อเป็นชิ้นปลาและนิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงามและจัดแสดงตามพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำต่างไมยมก ในปัจจุบันสามารถเพาะขยายพันธุ์ในที่เลี้ยงได้แล้วจนกระทั่งมีปลาที่มีสีแตกต่างจากปลาดั้งเดิมในธรรมชาติเช่นปลาพลาตินัมที่มีลำตัวสีขาวแวววาวซึ่งมีราคาแพงกว่าปลาปกติหลายเท่ามีปลาที่ถูกเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆเมื่อโตขึ้นมาผู้เลี้ยงไม่สามารถเลี้ยงต่อไปได้ปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆซึ่งไม่ใช่แหล่งกำเนิดดั้งเดิมในหลายพื้นที่เช่นจีนรวมถึงประเทศไทยซึ่งสามารถที่จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นมายมกได้